เอาล่ะเอาล่ะสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Bitcoin Miner Earn Real Crypto ก็ในคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมือครับสำหรับเกมสายฟรีในมือถือที่คนสามารถเล่นกันได้ ไม่ว่าจะดาวน์โหลดผ่านตัวของ Google Play หรือ App Store นะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเคยรีวิวมา 2-3 คลิป ก็เป็นโปรเจกต์สะสมในเรื่องของตัวเหรียญแล้วผมไม่ได้อัปเดตเลยใช่ไหมเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเกิดปัญหาตัวของกระเป๋า CBD ของผม Wallet นะครับ มันไม่สามารถลิงก์กับการถอนได้นะครับ มีปัญหาตลอดเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือมันเหมือนกับถอนได้เมื่อวานผมลองถอนไปแล้วนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำคือ 500 นะครับ 500 ชาโตชิ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 711 นะครับ 1 วันอ่ะ จริงๆมันจะได้มากกว่านี้นะครับ แต่บัญชีเนี้ยมันเป็นบัญชีใหม่เลย มันเลยทำให้ในเรื่องของ speed ของผมมันน้อยนะครับ เหรียญมันเลยไหลช้า มันเลยทำให้ตัวของการ earn ตัวของชาโตชิได้น้อยนะครับ จริงๆเราควรได้อยู่ที่วันละ 500 ให้มันถอนได้ทุกวันนะเพื่อนๆ เดือนหนึ่งเราจะค่าเฉลี่ยเราจะได้อยู่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เกมเนี้ยคือมัน มีโฆษณาเยอะนะครับ ถ้าเรา active อะเหมือนเราจะกดเราเลื่อนเราทำอะไรนะครับ มันจะแบบว่ามีในเรื่องของเนี่ย active ตลอดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเด้งเป็นจอใหญ่แบบนี้เลย เพื่อนเห็นไหมครับ <laughs> บางทีก็น่าเบื่อนะสำหรับผมนะครับ ผมตั้งค่าเรียบร้อยมันก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ มารู้ระบบสักนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่อยากจะได้รายได้เพิ่มต่อเดือนนะครับ มาจ่ายค่าเน็ตอยากมากินชาบูอะไรแบบนี้นะ ก็โอเคนะครับ ระบบเกมที่เพื่อนเริ่มเล่นมานะครับ มันจะให้เรานะครับ ก็ขยายนะครับไปเรื่อยๆนะครับ คือเกมเนี้ยผมเคยมีเป้าหมายที่จะไปถึงนะครับโรงแรมเลยนะ แต่มันไปไม่ถึงครับ มันใช้ 51ใช้ตัวของแรมครับ 5.12M เลยนะครับ ผมมาถึงแค่ตรงนี้แต่ผมปลดล็อกไปแล้วนะ ในการที่เราจะไปนะครับ คือเป็นการที่รีใหม่นะครับ ก็คือรีตัวของเครื่องขุดทั้งหมดอ่ะ มันจะมา สะสมเป็นของตัวแรมตรงนี้ให้ครับเพื่อนๆก็จะได้แรมสะสมไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือในการขายทั้งหมดเนี่ยนะครับเราปลดถึงตัวของ Bitcoin ใช่ไหมครับ แล้วเรารีมันก็จะสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยๆเลย ตามที่ เราจะไปปลดในเรื่องของแผนที่นะครับ ผมว่าถ้าเรามาแผนที่สุดท้ายอ่ะเราจะหาตัวของBTC อ่ะได้เยอะขึ้นนะครับ หรือเหรียญชาโตชิได้เยอะขึ้น ตามที่แบบผมคาดการไว้นะ ส่วนมากที่ผมเห็นก็น่าจะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครแล้วก็ค่อยไม่มีคนอัปเดตนะครับ แล้วก็ตัวของเกมเนี้ยมันเสียดายอย่างเดียวคือ เราต้องยืนยันตัวตนนะครับ ในตัวของกระเป๋า wallet อ่ะ ผมใช้ตัวของพาสปอร์ตในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าแบบ บ้านหนึ่งมีแบบมีหลายคนอ่ะก็ใช้บัตรประชาชนได้แต่มันก็มีข้อเสียอีกนะครับข้อมูลของเราอ่ะเราก็ต้องเชื่อใจในการที่เราจะให้ไปด้วยนะครับแต่ตัวของบัตรประชาชนมาดีไปอย่างหนึ่งคือเราถ่ายแค่ด้านหน้านะครับเราไม่ได้ถ่ายข้างด้านหลังคือการขอบัตรประชาชนนะครับเพื่อนๆไม่ควรให้ด้านหลังไปนะเพราะว่าตัวไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือกฎของ ตัวของ CBD อ่ะเขาเปลี่ยนใหม่ยังนะครับเดี๋ยวกระเป๋าเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะอันนี้เดี๋ยวผมพูดถึงระบบเนี่ยเกมก็จะมีโฆษณาขึ้นตลอดครับมันเป็นอะไรที่แบบบางคนอาจจะน่าเบื่อเลยด้วยซ้ำนะผมก็เลยจะบอกเพื่อนว่าเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้อง active มันมากไม่ต้องกดอะไรมันมากนะครับมาถึงเราก็ปล่อยไว้แล้วก็ตั้ง macro ไว้นะครับผมจะตั้ง macro ไว้มันกดเก็บตัวของเหรียญชาโตชิเพราะว่ามันไม่ได้เก็บให้ auto นะเพื่อนๆเราต้องกดเก็บจาก ตรงนี้เอานะครับเห็นมันลอยๆอยู่เราก็เก็บเอานะตอนนี้ก็นี่นะครับเนี่ยเราต้องกดเองนะตรงเนี้ยมันจะเก็บเข้ามาเห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะครับตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะถอนให้แบบเพื่อนๆดูนะครับก็คือ500นะครับผมเชื่อมต่อมาแล้วก็เป็นกระเป๋าของ Bank Parin เลยผมแก้ตรงโค้ดกระเป๋าใหม่นะครับ โอเคนะครับลองกดไป ก็1วัน500ชาโตชินะครับเราต้องดูด้วยนะครับจริงๆมันจะมี cooldown นะเพื่อนๆมันจะมี cooldown แต่ผมแปลกใจว่าทำไมไม่มี cooldown ขึ้น ถ้ามันสำเร็จมันจะ success นะครับนี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับถอนได้นะครับตอนนี้เหลืออยู่200ก็ มันก็จะนับ24ชั่วโมงเพื่อนๆตอนนี้ผมถอนอยู่ที่8โมง อยู่ที่18นาฬิกาหรือว่า6โมงเนี่ยนะครับก็พรุ่งนี้6โมงเราก็มาถอนได้แต่ถ้าเราไม่ถึง500เราถอนไม่ได้นะครับแต่ก่อนมันถอนได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าถอนได้หรือเปล่านี่นะครับผมก็เข้ามาละแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋ากันดีกว่านะครับมันก็จะเป็นจอเล็กหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผม แก้กระเป๋าแก้ให้มันใหม่นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามามันเป็นแนวตั้งอะไม่น่าเบื่อมากเลยนะอันนี้น่าจะ login บะนี่นะครับนี่ไงกระเป๋า นี่อันนี้คือกระเป๋าของผมเองนะครับปึ้มปึ้มปึ้มเดี๋ยวรอมันโหลดสักแป๊บนึงเลื่อนลงมาหน่อยอ่ะเนี่ยนะครับตามนี้เลย เราก็สามารถเช็คในเรื่องของ transaction ได้นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นกระเป๋าใช่ไหมนี่นะครับเข้ามาแล้ว1นาทีนะครับก็จริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกเพื่อนไปนะครับกระเป๋าของผมมีปัญหาผมเลยไปใช้อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับแต่เดือนนึงมันก็ถือว่าโอเคนะสะสมซาโตชิไปเรื่อยๆนะครับปีนึงนะครับลองคิดเป็นรายปีดูนะครับ300ใช่ปะปีนึงได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับก็โอเคอยู่นะก็ไม่น่าเกลียดนะครับเหมือนกับว่าก็เพิ่มกับเงินรายปีให้ก็ได้แต่ผมอะสะสมอยู่แล้วนะครับผมอะไม่ได้แบบ ต้องการที่จะถอนมันด้วยนะครับก็สะสมไปก่อนแล้วก็เอาไว้จ่ายพวกแบบเติมเงินมือถือหรือว่าอะไรนะครับก็จะกลับมาแล้วเพราะมันถอนได้แล้วตอนนั้นมันติดปัญหาก็อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ คอมว่างๆมือถือว่างๆไม่มีอะไรกดก็ลองไปหาใช้ตัวของ auto click อะไรอย่างนี้เอานะครับเดี๋ยวมันจะเปิดเกมแล้วก็ตั้ง macro ทิ้งไว้เพื่อหวังว่ามันจะถึง500นะพรุ่งนี้ผมอยากให้มันถอนได้ทุกวันนะครับแต่ก็ตามที่มีนะครับอันนี้ยังไม่เติมเลยนี่คือสายฟรีเลยนะครับผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยสำหรับตัวของเกมเนี้ยแล้วก็ได้500ชาโตชิคือเป็นเกมในของค่าย CBD อ่ะที่แบบมันหาตัวของชาโตชิให้ผมดีที่สุดแล้วนะครับแล้วประเด็นคือเหรียญมันยังไม่อัปเดตเห็นไหมยังเป็น700 711เลยนะครับคือมัน มันยัง error อยู่นะครับ เราต้องกดปิดเกมออกกดปิดเกมแล้วก็ล้างนะครับ แล้วก็เข้าใหม่นะไม่ถึงกากบาทออกไปอย่างเงี้ยเลยนะครับ มันจะขึ้นนะครับ211 เหมือนเดิมหรือว่า 212ตามที่เมื่อกี้นะครับ อันนี้เรากดถอนไม่ได้นะเพื่อนจะขึ้นว่า error นะครับ อย่าไปใช้ bug นะ มันเคยมี bug อยู่นะครับ ที่แบบขึ้นแบบ ผมเคย bug อะกดถอนแบบ ทีๆเลยนะครับ แล้วก็โดนแบน <laughs> โดนแบนกระเป๋านะ แต่ตัวของตัวเกมยังเข้าได้อยู่นะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันได้นะครับสำหรับตามตัวของเกมเลยนะครับ Bitcoin Miner นะครับ พิมพ์อย่างนี้ก็เจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมพูดไปว่า ตัวของค่าย CBD ใช่ว่ามีเกมอะไรบ้างที่ผมจะรีวิวต่อไปก็น่าจะเป็นเกมอื่นๆนะครับ นี่ Bitcoin Cashaway เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูผมถอน ผมกำลังเก็บเหรียญอยู่นะครับ มันเห็นบอลบอกว่า 300 ในการถอนอะหาง่ายนะเกมนี้หาง่ายนะครับ อันนี้ทัดก็จริงๆอ่ะ2เกมเนี้ยมันไม่มีขั้นต่ำในการถอนนะครับ ตอนแรกอ่ะ แล้วประเด็นคือในการถอน 2 เกมนี้ง่ายกว่าเกมตัวของ Bitcoin ด้วยครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในคลิปนะครับในครั้งหน้านะก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันก่อนนะครับเพื่อสะสมตัวของชาโตชิเพื่อนๆดูคลิปปุ๊บจะได้ถอนทันทีเลยนะก็ตามนี้นะครับนี่อันนี้คือหนึ่งในดวงใจนะครับในการสะสมชาโตชิแปลว่า 1 เดือนอะที่เราจะได้นะครับเพื่อนๆเราจะได้อยู่ประมาณเนี่ยนะครับ ตีเป็นนะครับ ตีเป็น250ก็ได้นะครับ500นะครับ500นะ อันนี้ก็ไอเกมนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันอันนี้จะแนววางแผนนะครับเกี่ยวกับสงคราม ในการจัดการอะไรต่างๆนะครับก็เท่าไหร่500ใช่ปะ 1,000 นะครับ 1,000 ก็ 1,500 นะครับ 1,500 2,000 โหเยอะอยู่นะน่าจะประมาณ 2,000 นะครับประมาณ1 ถึง 2,000 ผมว่าเยอะนะเอาจริงๆนะครับนี่เครื่องบินเนี่ยผมจะรีวิวให้ด้วยอันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับแต่ขั้นต่ำในการถอนมันอาจจะเยอะอยู่โอเคตามนี้เลยนะเพื่อนๆก็ขอฝากตัวของ Bitcoin Miner Earn ด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ ดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้คนที่เป็น member มีปัญหาในเรื่องของการสมัคร Wallet อะไรเนี่ยถามผมเพิ่มเติมได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการดาวน์โหลดเอาตัวของ Wallet นะครับที่จะมาติดตั้งในของโปรแกรมช่วยเล่นอะ ตัวของ LD ไม่ว่าจะเป็น LD หรือ BlueStack เนี่ยเพื่อนๆจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันไม่รับรองอุปกรณ์หรืออะไรนะครับผมก็แนะนำว่าสมัครในตัวของกระเป๋าปกติไปนะครับไม่ถึงในมือถือของเรานะแล้วเราค่อยมา sync นะครับโดยที่ดาวน์โหลดตัวของ APK นะครับใน Google ในอะไรแบบนี้นะครับถึงจะติดตั้งได้ตรงเงื่อนไขตรงนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวของ Member ช่อง Bank Parin นะครับเพื่อนๆนะใครที่ไม่ได้เป็น member เพื่อนๆก็ทักมาได้นะครับแต่อาจจะตอบช้าหน่อยตามนี้เลยนะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า